Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชูสถาบัน
เกียรติ สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคน ในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
สวัสดีครับ ศิษย์เก่า แพทย์ Siriraj รุ่นพี่รุ่นเพื่อนและรุ่นน้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นับว่าเป็นวันที่เป็นโอกาสดีมากที่ มีการคืนสู่เหย้าโรงเรียนแพทย์ Siriraj ของเราเนี่ยมีอายุยืนยาวมาเป็นเวลา 120 ปีแล้วนะฮะ ด้วยประวัติศาสตร์หรือด้วยความ นิยมชมชอบหรือด้วย ข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ย Siriraj ของเรามีความเจริญก้าวหน้ามาในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตบุคลากรไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการให้การรักษาพยาบาล และในการที่จะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เรา เป็น ที่องค์กรแพทย์ชั้นนำองค์กรหนึ่งของประเทศ ก็เป็นเรื่องที่เราทั้งหลาย ได้ ตอบแทนบุญคุณของ โรงเรียนของเรา ด้วยรักษาความ เป็นเลิศในทุกๆด้าน แล้วก็ใน เรื่องของ การผลิตนักเรียนแพทย์ก็ตามการผลิตบุคลากรก็ตามการผลิตแพทย์ก็ตามหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ตาม เราก็อยู่ในระดับ ชั้นนำที่ เป็นที่ยอมรับของประชาชนเราดูได้จากการที่ประชาชนทั่วประเทศใช้บริการ โรงเรียนแพทย์ ของเรา ต้องมีการขยายพื้นที่เรื่อยมา จาก30กว่าไร่เป็น60กว่าไร่จาก60กว่าไร่เป็น100กว่าไร่ซึ่งในขณะนี้เรากำลังทำอยู่ ผมก็คิดว่า อาจารย์ของเรารุ่นพี่ของเรา ที่ทำมานั้นก็เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ พวกเราซึ่งตามหลังมาเราก็พยายามรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราไว้ เราจะยึด พระราโชวาทของสมเด็จ พระบรมราชชนกที่ว่าให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของผู้ป่วยหรือประโยชน์ของผู้อื่นเป็นที่หนึ่ง ลาภยศสรรเสริญก็จะตกแก่เราเองถ้าเราทรงไว้ถึงธรรมะแห่งวิชาชีพนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ อยากจะฝาก พี่ๆคงฝากไม่ได้แล้วเพราะพี่ๆก็จะไปพักผ่อนหมดแล้ว ก็ฝากน้องๆแล้วก็ ผู้ที่จะมา เรียนแพทย์ต่อไปหรือเรียนสาขาอะไรทาง สาขาวิชาชีพทางการแพทย์ก็ตามขอให้ ระลึกถึงคำนี้ไว้ เสมอนะครับ ก็ขอให้ ศิษย์เก่า Siriraj ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญความแข็งแรงตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ Siriraj แห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ Siriraj ทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ใกล้ๆยังผูกพัน
รักเกียรติชาติชูสถาบัน
ยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj ใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย